สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้กุ้งมีรถเข้าใหม่มานำเสนอก็คือ Honda Jazz คันนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 ตัวเป็นตัว V นะคะ ตัวรองท็อปปี 2017 สีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของตัวรถนะคะ ออปชั่นของรถ Honda Jazz รุ่นนี้นะคะ ในระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ก็จะมี Airbag คู่หน้านะคะ แล้วก็ ระบบเบรกดิส4ล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ วิทยุก็เป็นวิทยุ CD MP3 นะคะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นในส่วนของแอร์ปรับมือนะคะ หมุน ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยนะคะ ไมล์เพียง 118,047 กิโลนะคะ มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะของเรา Honda Jazz รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สภาพสวยกริบเลย ลองเข้ามาชมได้ตัวจริงได้นะคะ มาในส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายนะคะ ขาเหยียดได้กว้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถพับได้ เรียบเลย บรรจุของได้เยอะเลยนะคะ มาดูในส่วนห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ iVTEC นะคะ อยากจะบอกว่ารถของเราเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาคือน็อตเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เราดูรถกันไปเรียบร้อยกันแล้วนะคะ หลายๆท่านคงอยากทราบราคานะคะว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาของเราเราขายเพียง 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้อยากจะบอกว่าจัดได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้ามีเครดิตนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะคะ หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงนะคะ มาชมได้ที่รามอินทรากม.7 นะคะ เต็นท์พอเพียงออโต้คาร์หรือว่า วายพีพี Auto นะคะ อยู่โซน C2/1 นะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้ที่ 088-2363636 นะคะ ฝากช่องทางการติดตามของเรานะคะ มี 2 ช่องทางนะคะ ทางเพจ Facebook พอเพียง วายพีพี รถมือสองนะคะ แล้วก็ LINE แอดนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้พบกับโปรโมชั่นเด็ดๆอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ